แต่แถวนอมสังอ่าวเออน้อมอมาจนเอนะเอสอตัวอ๋อนั้ำจั่นนี่สังอ่าวรอนะรออ๋อนี่เป็นเออน้อมอเอออ๋อเอออ๋อเอออ๋อ ờ, ó, ờ, ó, ờ, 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 hả? canh tôm cá? ó, ó,

呃。Uh.